แต่ว่าเรื่องนี้สรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีมีการแสดงชุดพิเศษถ้าพร้อมแล้วขอเชิญปรบมือจากท่านผู้ชมทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ชุดอะไรไม่เปิดเผยนะครับอาจจะเป็นหมีแพนด้าก็ได้ ลุ้นครับ
นักแสดงน้ำหนักกว่าพันกิโลจะขึ้นบนเวทีค่ะ
อุตส่าห์ว่าจะรอดึงผู้แสดงหญิงของทางสรรพสิทธิ์นิดนึง
ณ โรงเหล้าปากช่องซิตี้ดินแดนอันตรายที่เป็นแหล่งซ่องสุมของซุ้มมือปืนที่ได้ขึ้นชื่อว่าโหด เหี้ยม อำมหิตมีเหล่าเสือร้ายต่างๆอยู่มากมาย และวันนี้ ก็ได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้น ลูกสาวกำนัน ถูกเสือหลอยจับเป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่
เวทียุบเลยครับเวทียุบครับ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับเตรียมความพร้อมนะครับ
โอปอระวังเวทีเราจะพัง
โอ้ รู้สึกเจ็บมดลูกจังเลยครับเห็นโอปอ เห็นโอปอแล้วเจ็บมดลูกครับ
สรรพสิทธิ์มาเต็มที่ขอเสียงหน่อยแล้ว รู้สึกว่าแดนเซอร์คนขวามือจะกัดฟันเต้นตอนนี้
ช้าๆครับแต่ว่าเน้นครับ ไอ้โจรพันแปดครับ ไม่ใช่ห้าร้อย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
โอ้ยตบเอาสมอหยุดนิ่งถ้าไม่อยู่ซื่อๆตายแน่นอน
ฉันไม่กลัวแกหรอกไอ้ว่านเสือไหล
ขนาดไม่ขู่ก็ยังน่ากลัวอยู่แล้ว
เดือดร้อนถึงนายอำเภอหนุ่มผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ต้องออกโรงเพื่อปกป้องประชาชน เฮ้ยหยุดนะไอ้เสือหลอย เอ๊ะ นี่มันเสือหรือมันช้างวะ
ฮะ อะไรเกาะ
ไม่มีอะไรก่อนนะคะพี่เสือ
หุบปาก Shut up
ปล่อยตัวชะนีเฮ้ยปล่อยผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะ ถ้าแกแน่จริงอ่ะมาสู้กันอย่างลูกผู้ชายตัวต่อตัวกันเลยดีกว่า
ฮ่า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 ข้านี่เสือหลอยเจ้าท่าคอยตีได้มาเลย ฮ่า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 ไอ้กระจอกข้าลบได้เว้ย
แกลองเอาไปกินอีกเม็ดเป็นไรนะ
วายข่อยละลบได้คือเก่า
เออได้ งั้นปิดบัญชีที่นัดนี้เลยก็แล้วกัน
พุทโธพุทโธอูมาสิกระติกนะกันชัวฮาบริฮัมสิกระติกนะมาเกชัวฮาบริเกสุเดมอาเชนะก็สปริยสิกิติกนะกันก็สปริฮัมสุกรัม
ต้องใช้ภาษาเทพเข้าช่วยนะครับอูมาสิกดา
คุณผู้หญิงครับ คุณปลอดภัยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณคือพระเอกของฉัน
เออ ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีทำทุกอย่าง เพื่อพิทักษ์ความถูกต้อง และโดยเฉพาะ เพื่อปกป้องผู้หญิงสวยๆอย่างคุณ
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไงดีอะค่ะ
อืม ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป ผมอยากจะขอเบอร์โทรคุณ ได้ไหมครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทีมงานของเราจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีค่ะ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตหายใจนิดนึงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาแสดงบนเวทีนี้นะคะ ซึ่งอุบลราชธานีของเราในวันนี้ ก็
นำทีมโดยนะคะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะนายแพทย์สุรพรลอยหาแล้วก็ ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลนะคะไม่หายเหนื่อยสักทีค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะท่านนายแพทย์ชลิตทองประยูรค่ะนี่ก็คือทีมที่ เรานำกันมาและฝึกซ้อมกันมานะคะ
ห่วย มันโพดมันโพเกินไปดอก
ขออนุญาตนะคะ
มันโพดมันโพเกินไปโพด
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตภาษาอีสานนะคะ
เป็นยัง
จมยังเดี๋ยวนี้
บ่จมจะไหนมีแต่พระเอกยิ่งข่อยข่อยบ่ได้ยิ่งจักเถื่อ
เอา มันเป็นจังได
มันบ่เป็นจังไดเหลี่ยมตายก็ข่อยตายบักพระเอกบ่ตายจักเถื่อ
กับพระเอก
ข่อย ฮะ
กับพระเอกสิตายจังได
โอ้พระเอกบ่ตายจักเถื่อ
แม่
เอาคือบ่เขียนบทข่อยเป็นพระเอกอ่ะ ผู้ใดเขียนบทเนี่ยผู้ใดเขียนบท
เป็นหยังเป็นหยังกบฏเป็นหยังกบฏ
ฮะ เอาเขียนก็เขียนไปแต่สร้างบทแต่สร้างโพ
บ่
เย้พ่อนาเด้อ
เป็นหยังลมแล้วลูกยากบ่
เอาก็แม่นก็น้อหูว่าพันวนมันลงทุเรศกูก็ให้คนแสดงบทนี่
อยากรู้อยู่บอกใครเขียนบท
เอาก็อยากพูดเลยอยากพ่อนาอยู่อย่าง
บอก
เออ
คุณหมอสุรพรเด้อ
เลี้ยวไป สุรพรใส่เลย
สุรพรลอยหา
เออแห้งเลี้ยวไปเลยไป คือบ่เขียนลงอารมณ์จะสิบเถื่อน
บอก
เออ
เออลมได้ละตี
เอาลงได้เท่าละร้อยกว่าเก่าได้เยอะ
บอกเออ
ใครล่ะเป็นออกผู้ออกท่าเต้นอีกบัด
เป็นหยังก็ทาเต็นอีกบาทนี้
เอาท่าเต้นหูว่าคนอ้วนเต้นบ่ได้เพิ่นพักกันโยโย่สักกระโดดขึ้นมันหาศอกคุณ คนอ้วนจะกระโดดขึ้นบ่เจ้าว่า
ขึ้นอยู่บ่เราบางนึงหัน
มันก็บ่ขึ้นเร็วเนาะ
บ่
ไผออกแบบท่าเต้น
อยากหูอยู่บ่
ก็อยากคู่อีกทีแหละ
นายแพทย์สลิด
ก็เลี้ยวไปคือกัน วันนี้แซ่บสนิทแล้วเป็นอย่างบัด
แล้วเป็นผอ.โรงพยาบาล
เพราะโรงพยาบาลใด
โรงพยาบาลสันพสิทธิ์
เอาโรงพยาบาลไปนี่บอก
เออกลับไปนี่ไปเขียนใบลาออกโดดเด้อ
เล่าอย่างนี้ก็สิบรรจุเป็นพ่อปสอยู่อย่าง
บอก
โอ้ย เป็นบุญตากราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์สุรพรลอยหาครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อัน อันเสียไฟล่าออกยังไง
เอ้ามาจากนายแพทย์ชลิต
แมนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวติบหางเด้อ ติบติบรวมติบรวม
โอ้ยเขาก็เขาบอกบางหันก็จะเพิ่งแย่งกันไรตัวเว้ย ผู้อื่นก็สิหายอีกอยู่เห็นว่ากระไดท่านผู้ตรวจก็ยังบ่มาอยู่
บอก บอก
สิเล่าให้ฟัง เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนึงหันตอนรับเงินได้ยินเสียงของเพลง
ห้องเพลง
ยังมีแห้งของเพลงอยู่ติ
เอาก็ยังไงช่วงข้อมูลในพี่น้องฟังเนาะ
บอก
เออ
เป็นเป็นจังไดคือบ่ได้ห้องเพลง
เอามากับโบเป็นตายูเหลียวให้เขามาเต้นอย่างเดียวคนจะนัดทั้งห้องเพลงเนาะ
ใส่ ใส่ว่าเมื่อย
ฮะ
ใส่ว่าเมื่อย
โอ้ยมึงเงินหาลอยมามันสิมวยเหรอ สร้างเปลี่ยน
สิห้องเพลงหยังอะให้เวทีให้เวทีสิห้องเพลงหยัง
ห้องเพลงลำตะข้อง
เพลงหยังเนาะเพลงลำตะคอง
เอามาข้อหลักห้องเพลงลำตะข้องท่านนายแพทย์ชนิดทองประยุนกับมาแต่ตัว หนึ่งพันบาทโอ้ย ตายมันสมใจเงินเจ้าของบาทนับไปเด้อบาทเท้าก็เจ้าของไปหางูบาท เอามานี่ก็จะคล้องเพลงแล้วเนาะ
บอก
เออ
เอาให้ห้องให้ห้องขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ครับ บ่ต้องมีดนตรียากเด้อ
เออห้องได้ดอกห้องได้ดอกเออ
บอก ลำตาคองน้ำนอง หลัง
บ่มีดอก
ฮะ
เอาไม่เบิง
เอาไหมขอบ่ห้องก่อนเอาป้าหาผมจบกัน โอ้คนนี้แหละครับโอ้ยใจ
ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
โอ้
อายุบ่
ฮะ
อายุบ่
ไอเป็นเรื่องของได้พันหาพ่อแห้ง เจ้าพ่อเคยได้ยินบ่เพลงลำตะคอง
บอกได้ยินแต่ลำน้ำพอง
ลำน้ำพองน่ะของเขา
บ่
มาโคราชของเล็กน้ำน้ำพองก็ถือก้อนคนโคราชคนแล้ว
โอ้
มันก็ต้องห้องลำตาคองไหลน้องลิ้นหลังสุดตัว
โอ้
เออแม่
อันเอาบอกความพอดีเนาะ
เนี่ย
สังเกตมาแต่ขืนมาแล้วล่ะ
เอาไปไหน
ไพ่มาหยังติบเข่านั่น
เอา
คือมาหมดสมโตคน
โอ้ไพ่มาจะได้ทางผ่านมาบ้านท่าน
เป็นหยัง
ไปแวะวัดหนึ่งว่าไปดูหมอว่าดูดังดูดี
บ่
เอาไปพ่อคอยเราท่วงคอยบ้างสิล่ะ
ว่าจังได
ท่านโอปอวาสันบา ท่านจะได้โชคนะ
บ่
นอกจากนั้นท่านจะได้วาสนา
เออ
ที่สำคัญท่านจะได้พ่อท่านจะได้เจอลาภกับผู้ใหญ่วาสันบา
โอ้
คอยก็ซื้อข้าวเหนียวได้ก็ของกับกระติบนี่แหละมาโลด
เออ
เขาว่าสิพ่อลาภเนาะ
เออ
มาหอดจะยะโสมาหันว่าลาภของได้ก็มียะโสคือมีความหวังมาแน่น้อยหนึ่งวะแต่แท้มากินบุฟเฟ่ต์น้ำกันโอ้ย
เออ
ไปหอดกับว่าท่านเขาดอกไข่มันเข้าไปยากหมูเขาคือไว้ไปหอดแล้วว่าหมูย่างเบิดแล้วว่าสันบ้า
ก็เลยบ่ได้กิน
โอ้แต่แม่ตัวขอเล่นมาใส่งานนี่สิพ่อได้โตจีนเด้อวะ
บ่
อย่างน้อยต้องมีแกงหน่อไม้ไข่ใส่นกกระทะก็ใส่ไข่นกกระทะหรอวะ
อีหยังแกงเอาใหม่ใส่ไข่
กระเพาะปลานั่นแหละ
โอ้ย
บ้านข่อยเมื่ออุบลนั่นว่าแม่แกงหน่อไม้ใส่ไข่นกกระทะ
มา โอ้ยเคยว่าสิถามอยู่ว่ามาแต่บ้านใดคือเอิ้นบ่คือหมู่
เออ เอากับแม่ตัวเนาะ
บ่
เออจักคักว่าคักแล้วข่อยเป็นคนอาชีพมักหมอดูอยู่แล้ว
เออ บ่
เอาแต่แต่ข่อยขี่รถคันสีขาวยังติดท้ายว่ารถคันนี้สีเขียวและน้ำเงินอยู่
เออ
ขอย่านโซ่โบเบิ้ล
โอ้ข่อยคือบ่ได้เบิ่งน้ำเจ้าซั่น
บ่ได้เบิ้งแล้วจะบ่ได้อยู่ห้างเดียวกันน้ำข่อยเนาะ
โอ้บอกอันอันบอกความพอดีบอกความพอดีเพิ่นเพิ่นว่าแม่นแม่นเนาะสิได้โชคสิได้ลาภสิได้เงินเนาะ
เออ ไม่ยังไม่ยัง แม่นแล้ว แม่นแล้วหมู่ก็อยากไปซะบ่
แต่ว่าอยากไปเลย
เออไปหลดเด้อ
วัดใด
วัดป่าขันติธรรม
โอ้ย
เอาแม่นตัวอุบลกับพานมากันถล่มหันเลี้ยวใส่บ้านรถเจ้าเก็บเป็นผู้ออกความเห็นมาเศร้า ซุ่มเพิ่นหลบพากันไปเบิ่งหมอเราไปกราบพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเสยอยู่
ก็อยากเบิ่งเนาะ
คนเลยไปหาดูหมอเสยเลยเว้ย้
โอ เออเออดีละละให้หมู่ใดอันนี้เนาะ
เออ อันบอกความพอดี
ว่าว่าหยัง
เฮาคุมแล้วบอก ก็สิว่าสันบอกเบี้ยเลี้ยงได้มาอยู่พอสลิดเพิ่นอนุมัติมา
เออ
มาเบิดบังปั๊มกันท่าร่มนี่ล่ะ จากปั๊มตอนนั้นมาเราได้ออกเงินหารกันหกคนโอ้ย ก็มาคักหลายคุ้มแล้วเนาะ
บอกเออคุ้มแล้วล่ะ
คุ้มแล้วก็บอกตัวซะเจ้าก็เมื่อ
ค่ะเอาอย่าเป่าไปมายืนน้ำกันก่อนโอ้ยเขินยืนผู้เดียว
โอ้เขินดิเขินเป็นยังสี่คนดำยังสี่
เขินจ้ะ สอบวันหนึ่งหันละเขินเขินบ่ได้ขึ้นกับความดำ
บอก เนี่ย หมออุดมกับมาตน โรงพยาบาลศรีสะเกษ
มา
เพิ่นคือบ่แสดงตัวแสดงตนกัน อันคันว่าได้เป็นโรงพยาบาลศูนย์ใหม่กับสิบ่สปอร์ตในจักหน่อย แน่เออเลขาอะไรเห็นบ่ล่ะโอ้ย เลขากับยางซ่าสาจะเป็นเมืองหย่อนแรงน้ำหน้าจะแรงน้ำเงินหรอเออคุยไล่กับเลขาพันอยู่
ว่าจังได
อันไล่พมาสงสารนาย
บอก
เออไปงานบ่อยวสันบาโอ้ขากหลายเนาะ
เออ นายละมวนมาสั่น
เอาเลิกบาทเนี่ยได้ทั้งศรีสะเกษแล้วเขาเศร้าเด้อบาทอย่าไปบอกหอดมุกดาหารอำนาจเจริญได้
โมแมนเด้
ฮะ เอาไปเลยบ่ครับนี่เราเสยระบาดหมออุดร เอาต่อปล่อยคิวคุณนายอุ้มเจ้า
ค่ะ อ่านะคะ เอ่อเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแสดงจากโรงพยาบาลในชุดของ
ครับ ครับ โอ้ยัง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 
คาวบอยนะคะ
ครับ เชิญพี่อุดมที่เวทีนะครับจ้างห้าร้อยบาทตายห่า พี่ปูขออนุญาตนะครับกับสิหันกันอยู่อยู่ดอกแต่ว่าสิบ่ได้ซ้ำผู้เบาเด้อ ฝ่าว่าไว้ไว้เขาจะห้องเพลง
อ่าชุดแรกเป็นชุดของคาวบอยนะคะเข้ากับทีมงานในวันนี้
ครับ ครับ ครับ
Cowboy Night นะคะเป็นคาวบอยเราเป็นคาวบอย
ครับใช่ครับผม ซุ่มจะเป็นข้าวบ่อย
แม่นเบิ่งแต่งตัวที่ล่ะ
คอยกับข้าวเพื่อกัน
ข้าวหยัง
ข้าวเดียวเมื่อย
เออสัมพอละ โบเต็นจักเทือนะคะอันนี้ก็เป็นชุดแรกเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะคะสำหรับการแสดงชุดต่อไปค่ะทีมงานสรรพสิทธิ์นะคะภูมิใจที่จะนำเสนอแก่
เออ
ท่านผู้เกษียณในวันนี้ทุกท่าน
เอาเพิ่นคือเหยียบเพิ่นคือเหยียบคือสิไปบัดป่ากันนะครับ
เป็นตั้งใจฟังอยู่
โอ้บอกเออ
ค่ะนะคะซึ่งก็เป็นการแสดงที่มอบให้กับท่านผู้เกษียณซึ่งถือว่าท่านเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของกระทรวงสาธารณสุขของเรานะคะที่ตลอดชีวิตอายุการทำงานของท่านนะคะที่ได้ทุ่มเทเสียสละและก็ถือว่าทำคุณประโยชน์ต่อ องค์กรต่อสังคมและต่อประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ
ครับ
ในวันนี้พวกเราทุกคนนะคะขอว่าพวกเราทุกคนขอยกย่องท่านว่าคุณคือฮีโร่ค่ะ
ฮีโร่ ครับ คุณนักร้องที่ผมย่างมาน้ำก้นไปเห็นผม
Cast the fears aside, and you know you can survive. So when you feel that hope is gone, look inside you and be strong. You gotta see the truth. That a hero lies in you. Oh, no, no. Dreams are hard to follow, but don't let anyone tear them away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you find a way.
และนี่คือทีมงานจากสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห
แบบเป็นทีมงานคุณภาพมากเลยนะครับ
เราบอกแล้วว่าเวทีเราคุณภาพเช่นเดียวกัน
ท่านท่านใดที่ต้องการเวทีสำเร็จรูปนะครับที่มีความแข็งแกร่งทนทานนะครับ สั่งในที่นี่เลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ผ่านการพิสูจน์อย่างหนักหน่วงโอ้แม่รู้สึกว่ายุบนิดนึงนะครับ